จุดพลุฉลอง แพทริเซีย พุฒ นำทีมที่สุดของหัวใจเรตติ้งกระฉูด เป็นละครของช่อง3อีกหนึ่งเรื่อง ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ สำหรับละครเรื่องที่สุดของหัวใจ ละครแนวโรแมนติกดราม่าที่ดัดแปลงมาจากนิยายดัง เรื่องน้ำเพชรนำแสดงโดยพุฒ พุฒิชัยมารับบทเพื่อหรือเกื้อคุณเชิญอิสราชัย และแพทริเซีย กู๊ดในบทอัญมณีจังวางประวาสหรือแอนจาง และในตอนนี้ละครดำเนินเนื้อเรื่องมาถึง EP ที่ 4 แล้ว แถมยังงฟาดเรตติ้งไปสูงถึง 3.7 เลยทีเดียว แฟนละครต่างพากันชื่นชอบสุดๆ คอมเมนต์จากแฟนๆ ชอบมาก คุณย่าก็ยังสวยเหมือนเดิม คุณปู่ก็เท่เก่งมากค่ะ และน่ารักมากมากมากค่ะ มีรอยยิ้มและมีความสุขที่ได้ดู ที่สุดของหัวใจฟินมากมากมากติดตามค่ะ เพิ่งดูเหมือนกัน ติดมากทำงานก็ยังดูค่ะ ชอบบทนางเอกมาก เดี๋ยวนี้นางเอกไม่ใช่ผู้ถูกกระทำอีกต่อไปละ